เดือนตุลา อีกหกวันก็ออกพรรษา เนาะ เห็นไหมพรรษาหนึ่งเอาโกนหัวแค่สามครั้ง เนาะ ตัวเลขแห่งอายุ จะเพิ่มขึ้นแต่ชีวิตเริ่มน้อยลง ฮะ เริ่มน้อยลงสั้นลงแต่ตัวเลขเพิ่มขึ้น เนาะ สวนกันเหลือเกิน ระหว่างโลกกับธรรมนี้ แต่ก็ต้องอยู่รวมกันอยู่ที่เดียวกัน บุคคลใดเป็นอยู่โดยธรรม นะ อยู่โดยธรรมคืออยู่โดย ตามธรรมตามพระธรรมคำสอนปฏิบัติธรรม ซึ่งพระกรรมฐานเนี่ย จะอวดกัน คือการปฏิบัติคือความยากจนความไม่มี นะสมัยก่อน อ่า ไม่ใช่อวด วัตถุ ใครยากจนที่สุดนั่นแหละอวดกัน ใครลำบากที่สุดนั่นแหละสิ่งที่พระกรรมฐานมาคุยอวดกัน นะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไปอยู่ถ้ำไหนอยู่ตรงไหน ยิ่งไปอยู่ที่ลำบากก็จะมาเล่าให้กันฟังนั่นคือสิ่งพระกรรมฐานอวดกัน ไม่ใช่มาอวดบารมีอย่างนั้นอย่างนี้นะ อวดว่าใครยากจนไปใครลำบาก แข่งกันลำบากเหมือนกัน มา มา ซึ่งมันสวนทางกันมากเลยกับโลก มา ตอนหลวงตาออกปฏิบัติใหม่ๆกับหมู่คณะเนี่ย ไปอยู่เขาลูกไหนเนี่ยห่างกันทีกิโลสองกิโล ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ ถ้าไม่ได้เจอกันถ้าเจอกันมานั่งคุยกัน ก็จะคุยกันเรื่องปฏิบัติ คุยกันแต่เรื่องลำบาก แข่งกันลำบากแข่งกันยากจน เนาะ นั่นคือพระกรรมฐานอวดกันไม่ได้อวดเหมือนทุกวันนี้นะ ใครยากจนที่สุดลำบากที่สุดนั่นแหละ คือ พระกรรมฐานที่เก่ง ไม่เหมือนสมัยนี้ ใช้อะไรก็ใช้ให้คุ้มค่า หลวงตาเนี่ยเทียนเนี่ย เทียนนี่สำคัญที่สุด ต้องประหยัด เทียนเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลวงตาองค์ที่ไปด้วยกันคู่กันเนี่ย ที่ปฏิบัติด้วยกันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ย เชื่อไหม ช้อนที่ใช้กินเนี่ย มีอันเดียว ไปเก็บเอาในป่าช้าด้วยมาขัดล้างเอา ฮะ ซึ่งไปเดินไปไปไหนก็เดิน อยู่ป่าเขาลำเนาไพรฮะ หลวงตาเนี่ยหนักกว่าเขาอีก นะหนักกว่าเขา คือเข้าไปไกลกว่าเขาถ้าเข้าป่าเนี่ยเขาลึกกว่าเขาว่างั้นเถอะ มา ถ้าเพื่อนอยู่ป่าเนี่ยลึกประมาณกิโลหนึ่งหลวงตาต้องสามกิโล เขาไปลึกกว่าเขาอีก เดินบิณฑบาตเนี่ย สิบโลเนี่ยถือว่าธรรมดาไปกับ อ่ะ สิบโลเนี่ยถือว่าธรรมดามากนะ นอกเราสิบกว่าโลขึ้นอ่ะไปกับเดินนะ อยู่ภูถ้ำนกเนี่ย โอ้โหสามกิโลกว่า กว่าจะเดินมาถึงศาลานะ ถ้าเปรียบเทียบป่ายางมาศาลาเนี่ยโอ้ยจิบจิบ และเดินสบายด้วยอยู่เนี่ย อันนั้นไม่มีถนนนะเดินตามซอกหินตามนั้นลำบาก บางเธอเจองูเหลือมเนี่ยโอ้โหตัวเบ้อเร่อ กลางคืนนะ ฮะ จริงเจอเรื่อยกับงูเหลือมเนี่ยหลวงตา ถ้างูเหลือมงูไม่เหลือมอ่ะ เพราะมันมันไม่ได้มีถนนเดินอย่างสบายอย่างเงี้ยนะ มา มีแต่กฎกับบานนะเป็นเพื่อน ปรากฏ ไว้นอนนั่งนะ เพราะยุงลิ้นมันเยอะ ในป่า ส่วนมากก็จะเป็นมาลาเรียกัน แต่หลวงตาไม่เคยเป็นนะ จริง ส่วนมากเขาเป็นหมดละ แต่หลวงตาไม่เคยเป็นไข้มาลาเรียเลย แต่พวกที่ไปอยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่ใช่เป็นธรรมดาตายก็มี ไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันจะตาย มาลาเรียเนี่ย ตายได้เผากันเนี่ย งูกัดตายก็มีพระ หลวงปู่วินเนี่ยพระงูกัดตาย ตายต่อหน้าต่อตาเนี่ยอยู่ในป่านะ ซึ่งพระกรรมฐานเนี่ย เอาชีวิตเป็นเดิมพัน นะ แลกกับธรรมะ นะ พ่อเราระลึกไป สมัยก่อน พ่อแม่ครูบาอาจารย์บุรพาจารย์ ท่านอยู่ในดงเสือดงช้างนั่นแหละ เห็นไหม ไปอยู่โดดเดี่ยวเอกอะ เนาะ ไอ้เราเนี่ยมันไม่มีเสือมีช้างเราจะไปกลัวอะไร เนาะ เห็นไหม ทั้งหมีทั้งอะไรเงี้ยอยู่ในป่าลึกอะครูบาอาจารย์ อย่างสมัยหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวเนี่ยเห็นไหม หลวงปู่ชอบเนี่ย ไอ้เราเนี่ย แค่นี้ก็โอ้โหถือว่าไกลอย่างเงี้ย ลองเดินดู เดินดู เดินเป็นประจำเนี่ย โอ้โหแข็งแรงมาก ไม่ค่อยเป็นโรคด้วย นี่คือการทำความเพียร การละจริงๆก็คือทางไหนละออกจากโลกใช้ของโลกให้น้อยที่สุด นะ อะ อวดความจนกันนะ ใครจนมากเลยถือว่าโอ้โหได้เบอร์หนึ่งเลยพระกรรมฐานเนี่ย นะ ไม่ใช่มาอวด ลูกศิษย์ลูกหา อวด <laughs> อย่างทุกวันนี้นะ เอาความจนมาอวดเอาความลำบากมาอวด สมัยก่อน อวดกัน ใครลำบากเนี่ยถือโอ้สุดๆเลย เป็นไอดอลเลย นะ ตีนใครหนากว่ากันว่างั้นเถอะ <laughs> เออ ฮะ นี่คือพระป่ากรรมฐานเรา เมื่อน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนาะ เห็นไหม มา จนมาถึงปัจจุบันนี้ หลวงตา ไม่ได้มีความตั้งใจไม่ได้มีเป้าหมายหรอก ที่จะเป็นอย่างนี้ ฮะ เมื่อก่อนเนี่ยอยู่แต่ป่าเขาลำเนาไพรอยู่องค์เดียวรูปเดียว ไป แล้วเดินไปแล้ว อะ มา ถ้ำไหนภูไหน คิดว่าเกือบคำมาแทบทุกถ้ำทุกภูแล้ว เนี่ยก็เรามาเล่าอวดกันแล้วพระกรรมฐานเนี่ยโอ้โหรุ่มร้อนในจิตในใจมีแต่ปัญหา เพราะมันไม่รู้ทุกข์ อ่ะไม่รู้จักทุกข์ อ่ะ จะยอมรับไม่ยอมรับนะไม่ใช่ปัญหาหรอก ยังไงก็ทุกข์อยู่ดี คนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยคนจนก็ทุกข์แบบคนจนนะเนาะ ที่ไหนมันไม่มีทุกข์อ่ะ อ่ะเกิดมาตายเล่น นะ จะยอมรับไม่ยอมรับก็ตายอยู่ดีปฏิเสธได้ไหมล่ะ ความเกิดแก่เจ็บตายนี้ ฮะ เห็นไหมไม่รู้จะไปขนขวายหอบอะไรยักหนา บ้าหอบฟาง โอ้ยังไงมันก็ไม่เอากับเราหรอก เพราะฉะนั้นเรานี่แหละเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขตัวเองไม่ต้องไปเปลี่ยนโลกไปเปลี่ยนคนอื่นหรอก ฮะ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอันไหนมันไม่ดีก็ทำให้มันดีขึ้น เจริญขึ้น นะ เนี่ยเรียกว่าพัฒนาเรียกว่าภาวนา เอาต่างคนต่างทำหน้าที่เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือทำให้พ้นทุกข์ จริงไหม เออ ทหารเขาก็ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตย จริงไหม ทางตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ในอำเภออะไรเขาก็ทำไปผู้ใหญ่บ้านกำนันเนาะ เราเนี่ยเป็นพระเป็นนักบวชมีหน้าที่ คือทำให้ตัวเองพ้นทุกข์ดับทุกข์นั่นคือหน้าที่ ถ้าเอาธรรมะเป็นหน้าที่ เราก็จะเห็นว่า เราจะทำให้ถึงที่สุดแห่งธรรมนี้ นะ เออ มันต้องเป็นอย่างเงี้ย นะ แต่กิจกรรมนะเราก็ร่วมมือกัน ทำงาน นี่ก็ไปเมืองโบราณมา วันที่ยี่สิบแปดโอ้โหเนาะไปบิณฑบาตยาวไกลที่สุดอะ อะ คนก็อยากทำบุญใส่บาตร เป็นการโอ้เนี่ยสวนกับวิกฤตศรัทธา อะ เห็นชาวพุทธเหมือนกั้นมาเป็นเวลานานอยากมาใส่บาตร ล้นเลย คลื่นมหาชน เนาะ มาใส่บาตรเป็นหมื่นหลายหมื่นนะ นี่วัน ที่ยี่สิบแปด เห็นแล้วก็ โอ้นี่ศาสนาเรา คนชาวพุทธเรามีศรัทธาอยู่แล้วในการทานศีลภาวนา เนาะ เออ เพราะฉะนั้น เรา เห็นอย่างนี้แล้ว นะ ยิ่งรีบขวนขวายปฏิบัติ เนาะ มุ่งหวังทำให้พ้นทุกข์เห็นทุกข์เนาะ เห็นเหตุของทุกข์เห็นเพศเห็นภัยเห็นเหตุ นะ เนี่ยเมื่อวานนี้ก็เกษียณว่างั้นแต่เราเนี่ยเป็นพระไม่มีเกษียณมีแต่เขานิมนต์ไปงานเกษียณ ฮะ กูนี่หกสิบสามแล้วยังไม่ได้เกษียณเลยพวกนั้นหกสิบเกษียณแล้ว เนาะ รับตำแหน่งก็ฉลอง เกษียณก็ฉลองทั้งโลก ฮะ แต่พระเราเนี่ยโอ้โห วันเกษียณคือวันนั่นแหละเผาทิ้งกันนะ แก่ขนาดไหนเขาก็ลากไปอยู่เนี่ย เอ้า เนี่ยโลกมันเป็นอย่างนี้มันสวนกัน เราก็ตัด มีมาตัดมาละมาวาง เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเห็นโลกเขาเรียนรู้โลกรู้ลึกซึ้งของโลก เราไม่ได้คนเบื่อโลกนะ เพราะเรารู้มาก รู้อย่างลึกซึ้ง ฮะ เห็นไหม เราก็เลยเห็นเหตุมัน ของทุกข์ของการขนขวายแสวงหา นะ ทำไมมันถึงหาความสุขเพราะมันทุกข์มันก็เลยหาความสุข ทำไมมันถึงหาเงินก็เพราะมันจนมันถึงหาเงิน ฮะ เป็นทาสของตัณหานะทาสของความอยาก ไม่รู้จักพอหรอก มีหมื่นล้านก็ยังมีแสนล้าน มีแสนล้านก็ยังมีหลายแสนล้าน โง่ไหมล่ะ ไม่รู้จักหาความสงบความ <laughs> ให้ตัวเองหรอก มีแต่จะจนไปข้างหน้า มีแต่ความโลภไปข้างหน้า ไม่มีวันส่างซาจากกิเลสตัณหาหรอก เอาอะไรมาถมก็ไม่เต็มหรอกหัวใจของกิเลสตัณหานั่นน่ะ เนาะ ไม่รู้เอาอะไรมาฉาบมาทาตัวเองมั่ง ฮะ เพราะฉะนั้น พวกเราเห็นโทษเห็นภัย ของวัฏสงสารของสังสารวัฏนี้ เนาะ ของปฏิจจสมุปบาทนี้เนาะ รีบฝึกสติเจริญสติในอานาปานสติ เนาะ สลัดสกัด กั้นอารมณ์ สติกัสมิงชากโล สติเตสังนิวารณังเห็นไหม สติเป็นเครื่องกั้นกระแสโลกสติจำเป็นต้องใช้ทุกกรณีสติสติเป็นบาทเดินเป็นบาทฐาน เนาะ ทำสติให้มีกำลังให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นมีกำลังรวดเร็ว อะ เพื่อจะเอามา สกัดโดยมีพุทธะก็คือตัวสตินี่แหละตัวรู้ตัวรู้ รู้สึกตัว เนาะ ปลุกสติให้ตื่นให้ตื่นเนาะ เออ เนาะ อ่านี่คือหน้าที่ อ่าให้พุทธะเด่นขึ้นผู้รู้เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้นนะ นี่คือหน้าที่ของพวกเรานั่นแหละคือความเพียรของพวกเรา เจริญสติอบรมสติเนาะ ในอานาปานสติ ไม่สายหรอกเพราะมีลมหายใจอยู่เนาะ มีหายใจอยู่ถ้าหายใจเลิกหายใจแล้วก็หมดราคาแล้ว อะ เอาไปเผาทิ้งแล้ว อะ ถ้ามันมีราคาอยู่ยังมีลมอยู่เนี่ยเนาะ ฝึกอานาปานสตินั่งก็ได้นอนก็ดี เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย อานาปานสติกรรมฐานนี้เนาะ ทำไม่มากเจริญให้มากมีอานิสงส์ใหญ่ เนาะ นะ นี่หลวงตาก็ จบภารกิจ เนาะ ทำพระป่าทำถนนที่รับปากไว้ เนาะ สิบห้าล้านบาท นะ ก็ครบตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว เนาะ สิบห้าล้านบาทมีครบแล้วสามวัน ปกติหลวงตาก็คิดว่าสามวันยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเนาะ ทีนี้ทางลูกศิษย์ลูกหาทางนะขอร้องว่า หลวงตา มนุษย์เงินเดือนอยากให้หลวงตา ขยายเวลาอยากร่วม เนาะก็เลยว่าเออ เอา ก็เลยว่า อยากร่วมถวายหลวงตาพร้อมกับหลวงตา นะ ก็เลยขยายไปวันที่ห้า เหลืออีกสี่วันที่จริงครบแล้ว ครบเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นเนาะ สิบห้าล้านบาท เนาะ เออนี่สำเร็จแล้วถนนเนาะวันที่เจ็ดนี้ก็จะมอบ มอบให้ ทางทหารทางแม่ทางของทัพภาคที่สอง ไปดำเนินการสร้างถนนใช่ไหม อ่า นี่ก็มี เพื่อนๆที่ อยากร่วมอยากร่วมบุญกับหลวงตา นะ เออ คือหลวงตาก็ อ่ะ คนละห้าบาทสิบบาทเห็นไหมผลเม็ดเล็กๆนี่กลายเป็นสายทานใหญ่เห็นไหม สามวัน เมื่อก่อนหลวงตาคิดว่าสามทำไมถึงยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเพราะว่าคิดว่าสามวันวันละห้าล้านอ่ะฮะ ตอนนี้ก็ครบจริงๆนะเห็นไหม ฮะ เออ ครบแล้วครบเมื่อวานเนี่ย วันที่สามสิบเนาะ สิบห้าล้านบาท เนาะ แต่เพื่อนๆที่ว่าอยากให้ขยายว่าเงินเดือนออกอยากมาร่วม อ้าวได้ครบแล้วก็ได้เหลือไปก็เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเนาะ เหลือไป แต่สิบห้าล้านบาทนี่ครบแล้ว เนาะ ที่จริงก็เอารวมกันทั้งทั้งปัจจัยหลวงตา <laughs> ก็ถวายหลวงตามาหลวงตาก็เอารวมเลย เอารวมด้วยกันไปหมดก็ถือว่าภารกิจเรื่องทำถนน สำเร็จแล้วสิบห้าล้านบาทครบแล้วเนาะ ส่วนใครอยากร่วมทำบุญเนาะ มีส่วนร่วม นะ จนที่บอกว่าอยากให้หลวงตาขยายไปถึงวันที่ห้า เออก็ได้เนาะหลวงตาก็จะเอาไปที่เหลือก็จะปกตินี่แหละ นะ ไปทำ ประโยชน์ นะ นี่ก็ให้ ทางตชดทาง อยู่แนวชายแดนหน้าแนวเนาะเออนี่ อย่างนี้หรือว่าน้ำขาดแคลนอะไรขาดแคลนอย่างเงี้ยเราก็เอาไป เนาะ เออใส่ไป นะ ทั้งน้ำท่วมน้ำอะไรมั่งเงี้ยก็เอาแบ่งกันไป คนละ สี่หมื่นห้าหมื่นเนาะจะเกินมา เนาะ จริงๆไม่เกินหรอกสำหรับหลวงตาเพราะหลวงตาทำทุกวัน บริจาคทุกวัน เนาะ ไม่ให้เหลือหรอก ฮะ อืม อ่ะไม่เหลือ เขาเรียก บริจาคทุกวัน อ่ะ ไม่เคยไม่เคยหยุดไม่เคยเว้น เรื่องการการบริจาคการทาน เนาะ ในโอกาสทำตลอด เนาะ ขอให้มีโอกาสก็ทำไปทำไปเนาะ เออ นะ เนี่ยขอบอกเลยว่าครบแล้วเนาะ ใครเจตนาจะทำถนน เนาะก็ ไม่ต้องโอนมานะ เพราะครบบริบูรณ์แล้ว เนาะ แต่ถ้าถวายหลวงตาทำบุญอย่างอื่นเพื่อเป็นประโยชน์อย่างอื่นได้ แต่ถนนเสร็จแล้วครบแล้วสิบห้าล้าน เนาะ อ่า แต่ถ้าว่าเอออยากร่วมไม่ทันอยากร่วมทำบุญร่วมทุกบุญกับหลวงตาว่างั้น ก็ตามสบายแต่ถ้าว่ามีเจตนาจะสร้างถนน นะ ครบแล้ว นะ อ่า ถือว่าครบแล้ว สิบห้าล้านครบแล้วครบตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ตอนประมาณ หกโมงกว่าหกโมงเย็น ครบละสิบห้าล้านเนาะ เออ ถ้าใคร ว่าเออครบแล้วอยากรวมบุญกับหลวงตาอย่างบุญอย่างอื่นนะ ถือว่า นั่นถ้าเจตนา ทำถนนอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ มันจะผิดวัตถุประสงค์ไง มันครบแล้ว จริงไหม เออ แต่ไม่ใช่ไม่รับนะทำบุญอย่างอื่นก็ได้อยู่ แต่สำหรับถนนเนี่ยประกาศเลยว่าครบแล้วสิบห้าล้านครบแล้ว ครบเมื่อวานเนี่ยตอนหกโมงสิบหกโมง สิบหกนาฬิกา ของวันที่สามสิบครบแล้ว สิบห้าล้านบาทเนาะ แต่ใครอยากร่วมบุญกับหลวงตา อ่า เป็นปกติเนาะ ได้เลย นะ รับไม่อั้น เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ เอามาเข้าครัวก็ได้ อ่าเนี่ยคณะสงฆ์แม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่พันกว่าคนนะเนาะ จริงไหม เออนี่ก็ทาง วันที่เจ็ดนี้วันออกพรรษานี้ก็จะมอบ มอบให้อ่ะทางกองทัพไปสิบห้าล้าน อ่าแล้วก็มีทางตชด.อยากไปทำ ที่ที่พักตรงชายแดนอีกนี่ขอเพิ่มมาอีกเนาะ เออหลวงตาก็จะถ้ามันเกินมา สองสามแสนก็จะมอบให้ตชด.ไป ในวันที่เจ็ดนี้ พร้อมกันเลย เนาะ หรือใครอยากร่วมทำ น้ำน้ำ น้ำยังยังต้องการเยอะน้ำน้ำดื่มเนาะ อยู่ชายแดนเนาะหลวงตาก็จะเข้าไปนั่งงานอยู่ เนาะ เมื่อวานนี้มีคุยกับครูบาอาจารย์หลายคนที่เข้าไป ชายแดนเนาะบอกเรื่องน้ำนี่สำคัญน้ำดื่มเนาะ เออหลวงตาก็จะ รู้สึกว่าเออ นะ ทำเข้าแกเข้าไปดูเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าอยู่โดยศรัทธาจริงๆนะ นะ นะ ประกาศอีกครั้งนะเนาะ เออใครจะบริจาคทำถนนครบแล้วสิบห้าล้านเนาะ เออ ครบตั้งแต่เมื่อวาน วันที่สามสิบ สิบหกนาฬิกากว่าๆครบแล้วสิบห้าล้านบาทเนาะ เออ แต่ใครอยากร่วมบุญกับหลวงตา เรื่องอื่นๆเนาะบุญอื่นๆถือว่าเป็นถวายหลวงตากันแล้วกัน เนาะผ่านหลวงตาเป็นสะพานให้ เนาะ ก็บริจาคได้อยู่เนาะไม่ปิดกั้นไม่ไม่ไม่ขัดลาภ ไม่ขัดบุญกุศลใครเนาะ แต่ถ้ามีเจตนามันจะ มันจะผิดเจตนามันไม่สบายไงไม่สบายใจเนาะ เพราะว่าทำถนนมันพอแล้วสิบห้าล้านที่หลวงตากำหนดไว้ เนาะ อ่า ก็ขออนุโมทนา รวมพลัง คนรักชาติ ระลึกวีรกรรมทหารกล้าร้อยแปดปีงาน ธงชาติธงไตรรงค์ของเรา ก็ประสบความสำเร็จในการจัดงานมีภาคีหน่วยงานต่างๆมาร่วมกันอย่างล้นหลามเนาะ เห็นหลอมรวมใจคนไทยทั้งชาติเนาะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เนาะนี่ เนาะ เราก็ ทำมาหลวงตาก็เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆเนาะมืดแล้ว เนาะ เออ ก็เลย มันก็ปกติตื่นตื่นตีหนึ่งตีสองเหมือนเดิมนะ นะหลวงตาเนี่ย จะลงมาไม่ลงมาท่าน อยากลงมาปุ๊บอย่างเงี้ยมีคน มัน เขาก็ ก็ไม่ได้ลงตีสี่เนาะแต่ปกติก็จะลงมา เออบางทีก็ ให้ครูบาทุยแทน นะ เออ พูดง่ายๆว่า เออ ก็หยุดหยุดแต่ว่าพยายามที่สุดแหละจะลงมานั่งเป็น นั่งพูดคุยกับสนทนาธรรมกับหมู่คณะ เนาะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับ อ่า อ่า พวกเราทุกๆคนที่มีบุญมีใจเป็นบุญเป็นกุศล ร่วมกับหลวงตา ทุกๆงานบุญทุกๆที่ขออนุโมทนาขอให้ ทุกคนจงสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรง ขอให้มีสติเจริญสติยิ่งๆขึ้นไปด้วยเถิดสาธุ